เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนะครับผมลูกเข้าไปคาในลำกล้องแบบนี้สองลูกซ้อนเลยนะฮะสามห้าเจ็ด Smith and Wesson นะฮะเกิดอาการลูกติดคาลำกล้องน่าจะเกิดจากสาเหตุยิงแล้วลูกมีความชื้นมากเกินไปนะครับเลยทำให้เกิดแรงดันของกระสุนไม่เพียงพอนะครับลูกก็เลยไปติดคาลำกล้องไว้ฮะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับโม่ก็หมุนไม่ได้นะฮะง้างไกก็ง้างไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับมาดูในส่วนของตัวโม่ฮะถอยหลังมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับลูกทุกลูกถูกยิงออกไปหมดแล้วนะครับแต่สองลูกสุดท้ายมีปัญหาครับไปคาลำกล้องอยู่ตรงนี้ฮะอย่างที่ผมบอกไปน่าจะเกิดจากความชื้นของลูกกระสุนนะครับเก็บไว้ไม่ดีเนาะนานเกินไปนะฮะก็เลยทำให้ลูกติดคาลำกล้องอยู่แบบนี้ครับก็ลองตัดสินใจลองรื้อออกมาดูครับผมเพื่อเราจะเอาโม่ออกมาครับแต่คิดไปคิดมามันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะลองตอกฮะตอกให้ลูกกระสุนมันย้อนออกมาครับตอกมาได้สักพักมันก็มาตันอยู่ที่โม่ที่เดิมครับก็เลยไม่รู้จะทำไงฮะเราก็ลองเอาไขควงวัดดูนะครับโอ้โหสองลูกซ้อนจริงๆนะครับโหระยะมันยาวครับตอกมาก็เท่าเดิมครับไม่มีผลนะฮะต่อมานะครับก็เลยคิดอะไรไม่ออกเอาเลื่อยฉลุมาเลยครับเราจะตัดหัวกระสุนออกจากโม่กับลำกล้องนะครับจะเป็นวิธีเดียวแล้วนะครับที่เราจะเอาโม่ออกมาได้นะฮะระหว่างโม่กับลำกล้องเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างนิดเดียวครับพอเลื่อยฉลุเข้าไปได้นะฮะเพื่อพอให้ได้ตัดหัวกระสุนที่มันติดคาอยู่ออกมาได้ครับแล้วสุดท้ายก็ออกมาจนได้ฮะเห็นไหมฮะหัวกระสุนมันคาระหว่างโม่กับลำกล้องไว้ครับมันก็เลยทำให้ลูกโม่หมุนออกมาไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าโม่ออกไม่ได้เหมือนกันนะครับคือดันลูกออกมาไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องหาอะไรแหย่ออกมานะก็ลองหาดอกสว่านครับค่อยๆแหย่ลูกออกมาทีละลูกทีละลูกนะครับคราวนี้ลูกเจ้าปัญหาก็ค่อยหาอะไรงัดแงะออกมาครับใบคัตเตอร์บางๆแล้วก็คีมดึงออกมาครับผมออกมาจนได้นะตอนนี้มันออกมาได้แค่ปลอกนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยยังไม่ออกครับตรงหัวกระสุนนะฮะนี่ครับได้เอาดอกสว่านค่อยๆต่อออกมาครับหัวก็หลุดออกมาครับเป็นบางๆนะครับตรงช่วงท้ายมันนะลูกนี้หุ้มทองแดงมาค่อนข้างจะหนาเหมือนกันนะครับไม่น่าใช้เวลาตัดนานอยู่พอสมควรนะมาถึงเจ้าปัญหาที่ปลายกระบอกบ้างครับผมอยู่ผมคิดว่าสองลูกซ้อนนะฮะก็เป็นเป็นสองลูกซ้อนจริงๆนะครับค่อยๆตอกออกมาครับเบาๆฮะกลัวเกลียวมันล้มเหมือนกันนะกลัวโดนเกลียวนะฮะลูกแรกก็ออกมาอย่างง่ายๆครับคราวนี้มันเหลืออีกลูกหนึ่งครับลูกนี้เป็นลูกท้ายที่เราตัดออกมานะครับตัดออกมาจากลำกล้องต่อไปก็เป็นลูกแรกนะครับลูกแรกที่เรายิงออกไปตอนแรกเลยครับก็อยู่ลึกพอสมควรนะกว่าจะตอกมาได้ต้องเร่งความเร็วนิดนึงนะค่อยๆตอกออกมาครับค่อยๆดันออกมาแล้วนะฮะแล้วก็หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองลูกซ้อนกันนะก็เกิดมาเพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับยิงปืนมาก็เยอะเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะฮะสองลูกซ้อนแบบนี้นะครับก็มาเช็คดูเกลียวครับเกลียวก็ไม่น่าจะล้มไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับน่าจะปกตินะฮะเพราะว่าลูกที่ผมใช้ไม่เป็นลูกสามแปดนะครับไม่ใช่สามห้าเจ็ดเนาะสามห้าเจ็ดมันแพงนะครับซื้อลูกสามแปดมาใช้แทนนะครับใช้ได้เหมือนกันก็ทำการเช็คระบบครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะฮะก็เดี๋ยวทำการล้างครับผมล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับแล้วก็ค่อยเก็บเหมือนเดิมนะฮะถ้าไม่ได้เลื่อยฉลุมานี่แย่เลยนะครับไม่รู้จะทำยังไงเลยก็ทำการล้างเป็นที่เรียบร้อยครับก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะฮะกับการลูกชื้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวคงต้องหาซื้อซองกันชื้นมาใช้ครับผมเพราะนานๆได้ใช้ทีนะครับฉุกเฉินเจอแบบนี้ก็แย่เอาการครับ
เรา เพื่อ ก็เลย วัน ก็น่า แต่ เรา เราก็